สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใบงานที่เก้านะครับเเฉลยคณิตศาสตร์ NT นะ เตรียม NT เนาะสาระที่หนึ่งนะครับใบงานที่เก้า โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะครับ นี่ดังแล้ว ในใบงานที่เก้าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเศษส่วนเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันเนาะ เราดูโดยรวมแล้วเนี่ย A B C D อ่ะเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ แล้วข้อที่หนึ่งเขาถามว่า เขียนค่าของเศษส่วนให้ถูกต้องอ่า เราจะเขียนยังไงให้ถูกต้องล่ะ เรามาดูก่อนนะครับ เรามาดูตัว A เรามาดูตัว A ก่อนนะครับ A เนี่ย มันแบ่งเป็นกี่ช่องเท่าๆกัน สามช่อง โอเคสามช่องนะครับหนึ่ง สอง สามอ่ะแบ่งเป็นสามช่องเท่าๆกันแล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่า A เนี่ยมันส่วนด้วยเลขอะไร อ่าส่วนด้วยเลขสาม นี่ส่วนด้วยเลขสามนะครับ ทีนี้มันระบายสีไปกี่ส่วน ไปหนึ่งส่วนใช่ไหมครับ โอเคหนึ่งส่วนก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสาม โอเคแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู B B แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเป็นหกส่วนใช่ไหมครับ อ่าเราก็เขียนส่วนด้วย ระบายสีไปกี่ส่วน อ่า หนึ่งส่วนนะครับเราก็จะเป็นหนึ่งส่วน หกนี้ ทีนี้ข้อ C ข้อ C ลั่นมือลั่น ข้อ C แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน
สี่ส่วน
อ่าแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับก็เป็นหนึ่งสอง สามสี่สี่ส่วนเท่ากันเราก็จะรู้ว่า C เนี่ยส่วนด้วย สี่อ่า ระบายสีไปกี่ส่วนครับ หนึ่งส่วนก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยสี่นะครับ D D มีกี่ส่วนเท่ากัน เก่งมาก ห้าส่วนนะครับห้าส่วนเท่ากันฟึบระบายสีไปกี่ส่วนเอ่ย หนึ่งส่วน โอเคแบบนี้ เราก็จะได้รู้แล้วว่าตัวนี้ได้เป็นแบบนี้นะ ทีนี้ก่อนครูจะเลื่อนลงเนี่ยคุณครูขอมาทำข้อสี่ก่อนได้ไหม อ่าข้อสี่เฮ้ยข้อสี่ทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทำข้อสองกันก่อน มาเราได้คำตอบแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนห้าทีนี้คำถามต่อไปเนี่ยเขาถามว่าอะไรลูก เขาถามว่าให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามากใช่ไหม อ่าน้อยไปหามากอ่ะ คำตอบเป็นอย่างนี้น้อยสุดคืออะไรน้อยสุด
หนึ่ง
แต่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 ดูดูดูจำนวนช่องที่ระบายสี ช่องนี้ เนี่ย ช่องนี้หนึ่งช่องใช่ไหม หนึ่งช่อง กับช่องนี้หนึ่งช่อง อ่ากับช่องนี้หนึ่งช่อง กับช่องนี้หนึ่งช่อง อ่า ช่องไหนที่มันเล็กสุด B ใช่ไหม B คือเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนด้วย เศษหนึ่งส่วนด้วยหก เห็นไหมอย่างที่เคยบอกไปว่า เศษส่วนถ้าตัวข้างล่างยิ่งมาก ค่าเศษส่วนของมันจะยิ่งน้อย ก็เหมือนเรามีขนมชิ้นหนึ่งแล้วเรามาแบ่งส่วนเยอะๆและแบ่งกันคนละชิ้นอ่ะเราจะได้ชิ้นเล็กใช่ไหม แต่ถ้าเรามีแค่สองคนเราก็มาแบ่งครึ่ง ก็ได้คนละชิ้นคนละครึ่งเลยใช่ไหมเราก็ได้ชิ้นใหญ่ ก็คือมันแบ่งน้อยไง ส่วนมันน้อยมันมีแค่สองส่วน ส่วนมันน้อยค่ามันเลยจะยิ่งมากโอเคนะ แบบนี้เรารู้ว่า อ่ะหนึ่งส่วนหกน้อยสุดล่ะน้อยสุดแล้ว ต่อไปจะเป็นเลขอะไรที่มากขึ้นนิดนึง ต่อไปก็จะเป็นเลข หนึ่งส่วนห้าต่อไปก็หนึ่งส่วน สี่ต่อไปก็หนึ่งส่วนสาม เออเรียงแบบนี้จากน้อยไปมาก ถ้าเรียงจากมากไปน้อยอะไรมากที่สุด เศษหนึ่งส่วนด้วย สามเลขต่อไปจะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วย สี่เลขต่อไปก็เป็นเศษหนึ่งส่วนด้วย เลขต่อไปก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยหกโอเคนะครับเราก็จะคำตอบเป็น อ่า ข้อสาม เป็น เป็นเอ่อ เรียงแล้วแล้วคุณครูจะเฉลยให้แบบว่า นี่เราก็จะได้เฉลยเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเขียนค่า ปุ๊บอ่าเรียงจากน้อยไปมากจากมากไปน้อย เป็นแบบนี้ถูกต้องกันไหมเอ่ย ถูกนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย เรามาดูนะครับ อ่าเรามาดูอย่างนี้ ข้อที่สี่ฟามีบักแตงโม โอ้นี่มันบักแตงโม <laughs> ฟ้ามีแตงโมเท่าไหร่เศษสองส่วนด้วยสิบใช่ไหมครับแสดงว่ามันแบ่งเป็นกี่ชิ้นเท่ากัน สิบ สิบชิ้นเท่ากันนะครับระบายสีไปกี่ชิ้น สองชิ้น อ่าไอตัวนี้ รุ้งมีแตงโมมากกว่าฟ้า สี่ส่วนด้วยสิบอ่ารุ้งมีแตงโมมากกว่าฟ้าสี่ส่วนด้วยสิบฟ้ามีอยู่สองส่วนสิบ รุ้งมีมากกว่าสี่ส่วนสิบเอามาทำอะไรกัน เราถึงจะรู้ว่ารุ้งมีเท่าไหร่ ส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหมส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับเราก็มองข้ามมันไปก่อน ฟ้ามีอยู่สอง รุ้งมี มากกว่ามากกว่าอยู่สี่ รุ้งมีเท่าไหร่ นะชาไม่ใช่อีฟตอบได้ลูก ฟ้ามีสอง รุ้งมีมากกว่าอยู่สี่ แสดงว่ารุ้งมีเท่าไหร่ รุ้งมันจะมีเท่าไหร่ถึงมีค่ามากกว่าฟ้าอยู่สี่ ถ้าหนูเอามาลบกันใช่ไหม ลบกันปั๊บมันก็จะเหลืออยู่สองใช่ไหมครับเราจะบอกว่าลุงมีแตงโมสอง ฟ้ามีแตงโมสองอ้าว รุ้งมันมากกว่าฟ้าไหมเนี่ยไม่ไม่มากกว่าใช่ไหมแสดงว่ามาลบกันไม่ได้ เอามาบวก เพราะว่าฟ้ามีอยู่สอง รุ้งมีอยู่มากกว่าฟ้าอยู่สี่ ก็บวกไปอีกสี่ ก็เป็นเท่าไหร่ ฮะ เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ ลุงมีแตงโมเท่าไหร่ ฮะ ลุงมีแตงโมเท่าไหร่ ไม่ใช่ เอามาบวกกันใช่ไหมล่ะ ก็เป็นเท่าไหร่ หกส่วนด้วย อ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้หกส่วนด้วยสิบเป็นคำตอบอย่างนี้ เราระบายสีไปกี่ช่อง ฮะ อ่าดูนะดูนะดูอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้ก็ได้เดิมทีเนี่ย ฟ้ามีอยู่สองใช่ไหมครับนี่ระบายสีเหมือนกันเลยเดิมทีมีอยู่สอง แบบนี้ อ่า เดิมทีฟ้ามีสองนี้ ทีนี้รุ้งมีมากกว่า มากกว่าอยู่สี่แล้วก็ระบายไปอีกสี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ เราก็นับดูสิมันมีกี่ชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ไหมครับมันก็เป็นหกส่วนสิบนี่ไงคำตอบ แบบนี้ระบายสีด้วยนะอย่าลืมนะ อย่าลืมระบายสีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าแบบนี้ นี่ครับ ทีนี้ เพลง มีแตงโมน้อยกว่ารุ้งเรารู้ว่ารุ้งมีเท่าไหร่รุ้งมีอยู่หกส่วนด้วยสิบใช่ไหมครับ แต่เพลงมีน้อยกว่ารุ้งสามส่วนสิบแสดงว่าต้องเอามาทำอะไรกัน ลบกันใช่ลบกันนะครับ ลบกันนะครับลบกันก็จะเป็นหกส่วนสิบลบกับสามส่วนสิบมันจะเหลือเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับแบบเป็นหกส่วนสิบใช่ไหมครับ หกส่วนด้วยสิบ ทีนี้ เพลงมีแตงโมน้อยกว่ารุ้งรุ้งมีหกส่วนสิบแต่เพลงมีน้อยกว่า มีน้อยกว่าแสดงว่าต้องน้อยกว่าหกใช่ไหมครับ น้อยกว่าหกคือค่าเท่าไหร่ล่ะเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันก็จะเหลือเท่าไหร่ สามส่วนด้วย สิบ อ่าหรือสำหรับคนที่เข้าใจในเรื่องการระบายสีมากกว่าอ่าเดิมนะครับเดิมอ่าเจ้า เจ้าอะไรนะนี่มันระบายสีไปหกชิ้นใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเดิมทีระบายสีไปหกชิ้นแบบนี้ เดิมทีนะที่เราระบายสีนะหกส่วนสิบแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้ มีน้อยกว่าอยู่สามอ่ะ ระบายสีไปหกชิ้นเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะหกชิ้นทีนี้เพลงเนี่ยเขามีน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่สามใช่ไหมครับ แสดงว่าหนูต้องลบออกสามชิ้น ก็ลบชิ้นนี้ออกลบชิ้นนี้ออกลบชิ้นนี้ออกลบออกนะตัวนี้คือสิ่งที่ลบออก มันก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่สามเป็นคำตอบ เนี่ย ที่เหลือเมื่อกี้นะ แบบนี้นะครับ สามส่วนสิบ ข้อต่อไป ฟ้ามีแตงโมมากกว่าเพลง ลืมคำตอบมาแล้วตอนนี้หก หก ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ลูก ใช่หรือไม่ ฟ้ามีแตงโมมากกว่าเพลงใช่หรือไม่ ดูตัวข้างล่างก่อนตัวข้างล่างสิบส่วนเท่ากันใช่ไหมครับ สิบส่วนเท่ากันข้างล่างเราเปรียบเทียบข้างบนเลยใครมากสุด ฟ้ามีเท่าไหร่ ฟ้ามีสองส่วนสิบอ่ะฟ้ามีสองส่วนสิบ เพลงมีสามส่วนสิบอ่า ฟ้ามีมากกว่าเพลงจริงไหม ไม่จริง ไม่ ไม่เพราะอะไร เพราะ เพราะอะไร เพราะ นี่คำตอบเป็นอย่างนี้เพลงมีแตงโมสามส่วนสิบ เฉลยผิดแล้วเนี่ย นะจะลอกเหรอ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ เป็นแบบนี้ เพราะ ฟ้า มีแตงโม สองส่วนสิบ เพลงมีแตงโม สามส่วนสิบ นี้ ฟ้ากับรุ้งมีแตงโมรวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันก็เอามาทำอะไรกันครับ บวกกัน โอเคบวกกันฟ้ามีเท่าไหร่ฟ้ามีสองส่วนด้วย สิบรวมกันกับรุ้งรุ้งมีเท่าไหร่รุ้ง
หกสี่ หกส่วนสี่
หกส่วนสิบอ่านี่เท่ากับสี่เหลี่ยมวิธีคิดหาคำตอบก็คือประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง ตอบเท่าไหร่ แปดส่วนด้วย
สี่
เก่งมากค่ะ
ว้าว
ว้าว ทันนะทันนะ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่แปดอ่าข้อที่แปดไม่ยากเกินเอื้อมนะ แม่ทำขนมโดยผสมน้ำตาลทรายสิบเก้าส่วนสิบเจ็ดลิตร กะทิมากกว่าน้ำตาลทรายห้าส่วนสิบเจ็ดลิตรแม่ใช้กะทิไปเท่าไหร่อ่ะดู อ่านโจทย์แล้วจะงงๆค่อยๆอ่านอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ แม่ทำขนมใช้น้ำตาลทรายไปเท่าไหร่
เก้าส่วนเจ็ดค่ะ
เก้าส่วนสิบเจ็ดลิตร ใช้กะทิมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทราย มากกว่าเท่าไหร่มากกว่าอยู่เท่าไหร่ ห้าส่วนสิบเจ็ดลิตรใช่ไหมแล้วกะทิใช้ไปเท่าไหร่สรุป แสดงว่าข้อนี้เอามาทำอะไรกัน เขาถามหากะทิใช่ไหมครับ กะทิใช้มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทราย มากกว่าแสดงว่าค่าที่เราหามาได้ต้องมากกว่าเก้าส่วนสิบเจ็ดจริงไหม จริงเพราะว่ากะทิมันใช้มากกว่าน้ำตาลทราย ดังนั้น ข้อนี้จึงเอามาทำอะไรกัน บวกกันถูกต้อง เออเราก็แสดงวิธีทำนะครับมา เราก็จะเป็นเอ่อบวกกันเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ถูกต้องไหมครับ เหมือนกันกับโจทย์ปัญหาพาสนุกเลยนะครับก็แค่เปลี่ยนแค่ตัวเลข ถูกต้องเก่งมากเก่งมากค่ะ
Wow!
หรือ บางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะบางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะก็คือว่า ตอนที่ครูสอนครูไม่ได้พาเขียนตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยที่ครูลบออกใช่ไหมครับ เออแต่ว่าให้ใส่เครื่องหมายอะไรแทน เครื่องหมายอะไรที่หายไป นี่เครื่องหมายบวกแบบนี้ก็ได้ไม่ผิด แบบนี้ก็ได้ไม่ผิด ให้แต่เขียน โอเคนะครับสำหรับใบงานที่เท่าไหร่นะ ที่เก้านะครับก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้รายงานที่เก้าก็เท่านี้สวัสดีครับ <laughs> กลับบ้านแล้วเหรอ